นะครับ แล้วเพิ่งแจก
โอ้ไม่ทันแล้วไออาร์ตได้แล้ว
อ้าวโอ้
จะรีบแจกทำไม
แอดอยู่กับพี่แล้วแจกเหรอแอดเชื่อผมดิ
เชื่อดิ
แอดอยู่กับพี่แล้วแจกดิแอด
แอดอยู่กับพี่แล้วแจกผมบอกให้เอไม่ได้แดก
พี่ผมขอมาเลยนะครับพี่
ไปเร็ววิ่ง
ตาย
เอ้ยกูว่าแล้วพวกมึงเอากันเถอะไอ้เหี้ยกูลงไปเล่นแล้ว
นั่งแทนเรา อย่า ลงมันยิง
ลูไปอยู่ที่ไหน
เฮ้ยตอนนี้เล่นได้ก็ไอ้
พี่ปอนพี่ปอน
ลงไปลงก็ตามไป
เมื่อวานพี่ปอนทำให้แบบคนอยู่ใกล้ๆแล้วหลุดทำยังไง
เอาไปเถอะผมให้เลยผมให้เลยครับผมไม่เอาแล้ว
ฮัลโหล
พี่ผมขอ
ค่อยมาแล้ว
กูวิ่งล่ามายังไม่ได้เลย
พี่ผมไม่ได้เลย
ได้
โอ้โหแม่งดูดกันโคตรไว
ไวใช่เลย
ดูดไวเลยครับ ดูว่า
ดูดด้วย
เอ้า
อ้าวดิวใหม่เหรอพี่
อุ้ยทิ้งไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันบอกโบดูไวผมไม่ได้
ผมยังไม่ได้เลยพี่
ผมนี่เหวอเลยครับ โอ้โหเมื่อกี้วีดเอสดำด้วยแดกเลยกูวิ่งไม่ทันเลย
ไอ้เจ้าเบเตะออกจากเซิร์ฟไอ้เด็กตูดหมาไอ้สัส
รู้ได้ไงวะดูดไวอ่ะรู้ได้ไงวะ
รู้ดิตามนี้ครับ
รู้เหรอรู้เหรอใช่เหรอครับ
ขอพี่ ผมหมดแล้ว
ใช่เหรอหนานี้
พี่อาร์ขอ
น้ำ
ไอ้น้องมึงมาวิ่งเหี้ยตรงข้ามกูน่ะ
พี่ผมหมดแล้ว
พี่เบแม่งเตะออกจากเซิร์ฟกูเข้ามาได้ตลอดแล้ว
บอกให้มึงซื้อน้ำวิ่งไว้เยอะเลยซื้อน้ำวิ่งไว้เยอะ
โอ้ยเบแม่งแจกอย่างนี้ ให้ตายถึงซาร่า
ซาร่าโอ้โหซาร่า
โอ เอ้ยโอเอได้กับเอาเวท
ไอเบจะแจกขนาดนี้โอ้โห
เอออยากได้เยอะ
พี่ครับ
แจกของ
ได้
แรงเลย
โอ้โหเบแจกนี้จบเลย
ดูดิ
คืออะไรวะเนี่ย
ข้างหลังเพื่อน
เบฟเก็บเบฟเก็บเหรอวะ
เบทิ้งเลยตรงนี้อ่ะโอ้โห
พี่ครับผมยังไม่ได้
เออไม่ได้ทันเลยวิ่งมาเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ซาร่า
โอเอไม่ได้หลายแล้วเนี่ย
จะเดินไปทันไหมเนี่ย
ได้ขาตั้งได้ของดีกว่าเลย
ผมยังไม่ได้เลย ผมก็
กูยังไม่เห็นของที่มันทิ้งเลยเนี่ย
ใช่ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
โอ้โหเพิ่งเร็ว
แพ้แล้ว
เด็กมี
ถามเลยวะ
เยี่ยมครับผมยังไม่ได้ของ
อุ้ยไปเลยแล้วกูก็บินเลย
เย้ครับไม่ต้องแจกหรอกครับ
แจกครับมันได้คนเดียวแน่นอน
ไม่ทันหรอก
มีคนเดียวใครวิ่งไวแล้วชนะไปอ่ะเกมเนี้ย
ปอนบอกพี่เติ้ลดิลอง
ดูกูดิ
พี่ถือไปราชา
ให้บอกนะ
ราชาผมขอนะ
บอกเข้าตัวเดฟดิ
พี่ที่ผมเอา
ลองเข้าตัวเดฟดิ
ทำไมอ่ะ ไม่เดี๋ยวลงยิงโน้ตดอกเดียว
ผมขอนะครับ ผมจนแล้ว
ขออะไรขออะไร
ขออะไรก็ได้ครับ
โหเด็กสามคน
ได้อะไรได้ก็บอกเลย
อะไรวะจอ
หวานเหี้ยเบสตัวจะเซิร์ฟค้างเลย
ไอ้เหี้ยกูอยากจะรู้แบบไอ้นี่ว่ะวาร์ปอ่ะมีวาร์ปอยู่
เซิร์ฟนะ
ระวังไว้นะพี่เติ้ลไอบอลดูดไวมากไอเบ พี่เติ้ลไอบอลดูดไวมากสองคนเนี้ยระวังไว้ด้วย บอยขอมาจากกูนั้นโคตรงอแงเลยเนี่ยไม่ให้ก็งอแงที่ขาย เอาละโพสละโพสละใครโพส เยสดูมันโพสมันโพส ไอ้นัทเอามายิงเนี่ยเดี๋ยวพี่เปิดเดี๋ยวพี่ นัดมันอัดวิดีโอ
ไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เฮ้ยขออนุญาตปิดให้หมด